นี่ลูกเสียท่าเขาแล้วใช่ไหม เจ้าพิญญา ท่านทำอะไรไม่เกรงใจเราเลย ท่านทำผิดราชประเพณีรู้ไหม
เรื่องนั้นเจ้าป้าไม่ต้องเป็นกังวล กลับถึงหงสาวดีเมื่อใด ข้าพเจ้าจะจัดพิธีอุภิเษก ให้สมเกียรติเจ้าป้า ไม่ให้ใครนินทาได้
ข้าพเจ้าไม่อยู่พิเศษกับท่าน ไม่ กุสุมา ไหนลูกก็เสียไปแล้ว จะทำประการใดได้ เหมือนกับ ลูกไก่อยู่ในกำมือเขา กุสุมา ทำใจดีๆไว้นะลูกนะ กุสุมาลูกแม่
โอ้โห
พี่น้องทั้งหลาย ฟังข้าพเจ้า ที่นี่เป็นเขตเมืองตองอู ข้าพเจ้าขอให้ท่านทั้งหลายปักหลักทำมาหากินอยู่แถวนี้
พื้นดินท้องทุ่งแถวนี้อุดมสมบูรณ์ดีพวกข้าพเจ้าพอใจ หากนายท่านต้องการเรียกใช้พวกข้าพเจ้าเมื่อไหร่ พวกข้าพเจ้ายินดีรับใช้ท่านเสมอ เฮ้ยพวกเรา ลานายท่าน เฮ้ย เลย
แล้วท่านจะไปไหนต่อเนี่ย
ข้าพเจ้าจะไปเข้าเฝ้ามังตรา
หากท่านเข้าเฝ้าในยามเนี้ย ข้าพเจ้าเห็นว่าจะมีภัยมากกว่า เพราะว่าเจ้าตองอู กำลังขุ่นเคืองท่านมากนัก
ข้าพเจ้าคิดว่าน้องท่านควรจะเข้าพบพระอาจารย์มหาเถรกุศลดอของเราก่อนจะดีกว่านะ เพื่อยังไงจะได้ผ่อนหนักเป็นเบาได้
ข้าพเจ้าถือความจงรักภักดีเป็นใหญ่ เจเด็ดไม่เคยทรยศต่อตองอู เหตุใดจะไม่กล้าสู้หน้ามังตรา
น้องท่าน
พี่ท่านอย่ามาห้ามข้าพเจ้าดีกว่า ข้าพเจ้าต้องขอเอ่ยคำลาพวกท่านเดี๋ยวนี้
เจเด็ดนี่ทะนงตัวเกินไป คิดว่าพระเจ้าเบงชเวตี้ยังรัก ใคร่เหมือนเก่า ข้ากลัวว่า จะถูกตัดหัวซะก่อนนะสิ
ข้าพเจ้าคิดว่าพี่ท่านน่ะควรจะไปตามพระมหาเถรกุโสดอ เพื่อให้ท่านน่ะมากันเอาไว้ก่อนนะ
แล้วเจ้าจะไปไหนต่อ
เขาบอกแล้วไงว่าให้จัดอาหารไว้ที่ตำหนักนอก กันที่มา เจ้ามายังไงกันเนี่ยพี่คิดถึงเจ้านัก
ข้าพเจ้าตามไปช่วยเหลือเจเด็จท่านพ้นคุกเมืองแปรแล้ว
นั้น ก็หมายความว่า
เจเด็จท่านมาถึงเมืองตองอูแล้ว และกำลังจะเข้าเฝ้าองค์เหนือหัว
แย่ละสิ
มีอะไรกันนั้นหรือตระแม่ท่าน
มังตราดื่มน้ำจันทร์ทุกวัน หากจะเด็ดเข้าเฝ้าในยามมึนเมา คงจะเกิดเรื่องใหญ่เป็นแน่
แล้วแต่ละแม่ท่านจะทำประการใด
มีวิธีเดียว ช่วยกันยับยั้งมังตราเจ้าเหนือหัวไม่ให้ดื่มน้ำจันทร์ให้ได้
หายไปไหนกันหมด เฮ้ย เวลาจะใช้แล้วไม่มีใครอยู่เลย ทำไมมันเป็นอย่างนี้เว้ย โธ่ให้มันได้อย่างนี้สิเว้ย เฮ้ย มันไปไหนกันหมดเลย มันไหนมันเงียบเชียบอย่างนี้เออ มีแต่มึงสองคนอยู่เท่านั้นเองเหรอ เวลากูจะเรียกใช้ไม่มีใครอยู่เลย เอาหมดอีก เอาหนังนั้นอะ ไปเอาเหล้ามาให้ข้ากินนะ ได้ยินหรือเปล่า หนังนั่นนะบอกให้ไปเอาเหล้ามาให้กิน เออ เฮ้ย
นางนั่นรับบัญชาเจ้าเหนือหัวเพคะ
นันทวดีพี่ขอโทษ
ถ้าจะให้ข้าพเจ้ายกโทษให้ พี่ท่านต้องไม่ดื่มน้ำจันในวันนี้
โธ่แต่พี่
วันนี้มังตราท่านไม่ดื่มน้ำจันทร์ เราคงคุยกันได้อย่างสบายใจนะ
เอ๊ ข้าพเจ้าชักสงสัยละ วันนี้เหตุใดทั้งเมีย และทั้งพี่ถึงมารุมข้าพเจ้าอย่างนี้
ขอเดชะ
ไอ้นี่มาดีแล้วเอ็งไปเอาเหล้ามาให้ข้ากินไป
ท่านทกายอดินขุนวังและท่านขุนพลตองอุนยีมาขอเข้าเฝ้าพระเจ้าค่ะ
มันมีเรื่องอะไรกันนักหนาว่าถึงต้องรีบร้อนกันอย่างนี้
ท่านจะเด็ดหนีมาจากเมืองแปรมาขอเข้าเฝ้าด้วยพระเจ้าค่ะ
จะเด็ดกลับมา
เชิญเจเดท่านเข้าเฝ้าได้
นับว่าเป็นบุญของข้าพเจ้า ที่ได้กลับมากราบพระบาทพระเจ้าอยู่หัวตองอู
ต้องวันเด
พระเจ้าค่ะ
ท่านเป็นขุนพลภาษาอะไร เห็นคนคิดคดทรยศต่อตองอูมาอยู่เบื้องหน้า กลับเพิกเฉยอยู่ได้
ข้าพเจ้าไม่แจ้งว่าจะเด็ดผู้นี้ ก็ทำผิดด้วยเรื่องใด แต่ผิดหรือไม่ผิดถ้ามีรับสั่งให้จับข้าพเจ้าก็กระทำได้
ถ้าเช่นนั้น พัฒนาการคนผู้นี้ ทหาร
ข้าพเจ้า ขออภัยเจเด็จท่านด้วย
ไม่เป็นไรหรอกนะท่าน ก็คิดว่าใช้กรรม ที่ได้พบเอาเจ้านายที่เบาความ จะไต่ถามถึงเหตุผลสักนิดก็ไม่มี
หยุดเดี๋ยวนี้ ก็ผู้ใดเล่าที่อาสาไปเป็นไส้ศึกเมืองแปร แต่กลับไปรับราชการ มีตำแหน่งใหญ่โต เป็นถึงขุนวัง
เมื่อครั้งที่ท่านยกทัพไปแปล